PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ เอ่อ น่าตื่นเต้นมาก ๆ เกี่ยวกับการประกอบ ดี เอ็น เอ นะครับ จากเนื้อหาที่เราดูกันในโมดูล สี่ เรื่องการประยุกต์ใช้นวัตกรรมการประกอบ ดี เอ็น เอ และอนาคต วันนี้เราจะมากลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญว่าเทคโนโลยีนี้มันกำลังพาเราไปสู่อะไรใหม่ ๆ บ้างนะครับ ตั้งแต่วงจรชีวภาพ โรงงานเซลล์ ไปจนถึงอนาคตเลย
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีนี่เห็นภาพชัดเลยนะคะว่าเอ่อการประกอบ ดี เอ็น เอ นี่มันเอาไปใช้ได้หลากหลายจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องวงจรชีวภาพสังเคราะห์ที่แบบเหมือนเราเขียนโปรแกรมให้เซลล์ทำงานตามที่เราต้องการ แล้วก็มีการใช้เซลล์เป็นเหมือนโรงงานผลิตสารต่างๆ ด้วยนะคะ การสร้างห้องสมุด ดี เอ็น เอ ใหญ่ ๆ เพื่อการค้นคว้า แล้วก็แน่นอนค่ะ ต้องมองไปถึงเอ่ออนาคตแล้วก็ความท้าทายด้วย
น่าสนใจมากครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมครับ วงจรชีวภาพสังเคราะห์ หรือ Synthetic Biological Circuits เนี่ย ฟังดูเหมือน เอ่อ ไซไฟนิด ๆ เลยนะครับ ที่เราจะเขียนโปรแกรมให้เซลล์ได้
ค่ะ คือแนวคิดหลักๆ มันก็เหมือนเอาหลักการของวงจรไฟฟ้ามาปรับใช้นะคะ แต่แทนที่จะเป็นสายไฟ ทรานซิสเตอร์ เราก็ใช้ชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ แทน เช่น โปรโมเตอร์ที่ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เปิด แล้วก็ตัวยีนที่เป็นเหมือนคำสั่งหรือฟังก์ชันการทำงาน แล้วก็มี terminator เป็นสวิตช์ปิด เอามาต่อต่อกันให้มันทำงานตามเงื่อนไขที่เราต้องการได้ค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับ ให้เห็นภาพชัดขึ้น
มีค่ะ ตัวอย่างง่ายๆ ที่มักจะพูดถึงกันก็คือวงจร AND gate นะคะ วงจรนี้จะสั่งให้แบคทีเรียผลิตโปรตีนเรืองแสงสีเขียวหรือ จี เอฟ พี ที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งมันก็เหมือนเป็นไฟสัญญาณบอกเราว่า วงจรทำงานแล้วนะ แต่เงื่อนไขคือต้องมีสารกระตุ้น A และสารกระตุ้น B อยู่พร้อม ๆ กันเท่านั้น วงจรถึงจะทำงานค่ะ
อ๋อ ครับครับ เหมือนตรรกะ AND ในคอมพิวเตอร์เลย แล้วอะไรที่ทำให้เราต่อชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ แม่นยำขนาดนั้นได้ล่ะครับ
ค่ะ ปัจจัยสำคัญเลยก็คือเทคนิคการประกอบ ดี เอ็น เอ ที่พัฒนาขึ้นมามากในช่วงหลังๆนี้แหละค่ะ อย่างเช่น Golden Gate Assembly หรือ Gibson Assembly มันเหมือนกับการใช้ตัวต่อเลโก้ระดับโมเลกุลเลยค่ะทำให้เราเชื่อม ดี เอ็น เอ หลาย ๆ ชิ้นเข้าด้วยกัน ตามลำดับที่เราออกแบบไว้ได้อย่างถูกต้องรวดเร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเยอะ ซึ่งนี่แหละค่ะเป็นหัวใจสำคัญเลย ที่ทำให้การสร้างวงจรชีวภาพที่ซับซ้อนมาก ๆ มันเป็นไปได้จริง
โห พอคิดว่าเรากำลังเขียนโค้ดให้สิ่งมีชีวิตทำงานตามที่เราสั่งได้แบบนี้ มันก็มันก็เปิดประตูไปสู่การประยุกต์ใช้อีกอย่างที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือโรงงานเซลล์หรือ Cell Factories
ถูกต้องเลยค่ะ พอเราควบคุมเซลล์ได้ในระดับหนึ่งแล้ว เราก็สามารถดัดแปลงพันธุกรรมของพวกจุลินทรีย์ อย่างเช่นแบคทีเรียหรือยีสต์ให้กลายเป็นเหมือนโรงงานจิ๋วๆ ที่ผลิตสารเคมี หรือว่ายาที่มีมูลค่าสูงๆได้ค่ะ
กระบวนการมันเป็นยังไงเลยครับคร่าวๆ
ก็ เริ่มตั้งแต่การระบุสารที่เราอยากจะผลิตก่อน จากนั้นก็ไปออกแบบเส้นทางการสังเคราะห์ในเซลล์ว่าต้องใช้เอนไซม์อะไรบ้าง แล้วก็สร้างวงจรพันธุกรรมขึ้นมาควบคุมการทำงานของเอนไซม์เหล่านั้น เสร็จแล้วก็ใช้เทคนิคการประกอบ ดี เอ็น เอ ที่เราคุยกันตะกี้นี้ ใส่เข้าไปในจุลินทรีย์ แล้วก็เอาไปทดสอบปรับปรุงจนกว่าจะได้ผลตามที่เราต้องการค่ะ
มีตัวอย่างที่แบบพลิกโฉมวงการเลยไหมครับ
ตัวอย่างคลาสสิกมาก ๆ เลยก็คือการผลิตยาอาร์ติมิซินินค่ะ เป็นยารักษามาลาเรียที่สำคัญมากนะคะ เดิมทีเนี่ยต้องสกัดจากพืช ซึ่งก็แพงแล้วปริมาณก็ไม่แน่นอน แต่นักวิจัยเขาก็สร้างยีสต์ที่สังเคราะห์ยาตัวนี้ได้สำเร็จ
อ๋อ ใช้ยีสต์ผลิตแทน
ใช่ค่ะทำให้ผลิตยาได้เยอะขึ้นมาก ต้นทุนก็ลดลงมหาศาลเลย อันนี้ถือเป็นการปฏิวัติการเข้าถึงยาเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ปรับปรุงเล็กน้อย หรือว่าการพัฒนาการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพรุ่นใหม่ๆ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ
ครับ นอกจากผลิตสารมูลค่าสูงแล้ว การดัดแปลงจุลินทรีย์ยังเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
โอ้ มีอีกเยอะเลยค่ะ เช่น การสร้างแบคทีเรียที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเซ็นเซอร์ คอยตรวจจับสารพิษในสิ่งแวดล้อม
อ๋อ เหมือนตัวตรวจจับชีวภาพ
ใช่ค่ะ หรือแบคทีเรียที่ช่วยกินมลพิษ อย่างเช่น คราบน้ำมันรั่วไหลในทะเล ที่เรียกว่า bioremediation หรือแม้แต่แนวคิดใหม่ๆ ที่จะใช้จุลินทรีย์เพื่อการวินิจฉัย หรือช่วยรักษาโรคโดยตรงในร่างกายเรา รวมถึงในภาคการเกษตรด้วยนะคะ ปรับปรุงพันธุ์พืชอะไรแบบนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้เลยนะคะ พื้นฐานสำคัญก็มาจากการประกอบ ดี เอ็น เอ ที่แม่นยำเป็นระบบนี่แหละค่ะ
ฟังดูเหมือนเราต้องมีชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ ให้เลือกใช้เยอะมากๆเลยนะครับ ถึงจะสร้างอะไรซับซ้อนแบบนี้ได้ ซึ่งก็น่าจะโยงไปเรื่องห้องสมุด ดี เอ็น เอ ขนาดใหญ่ หรือ Large Scale ดี เอ็น เอ Libraries ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิดก็คือการสร้างเอ่อ collection ดี เอ็น เอ ที่มีความหลากหลายมาก ๆ อาจจะเป็นยีนส์จากสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในธรรมชาติ หรือยีนส์ที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาเองให้มีรูปแบบต่างๆ กันเป็นล้านๆแบบเลยก็ได้ เหมือนเรามีห้องสมุดหนังสือพันธุกรรมขนาดใหญ่มหึมาเลยค่ะ
แล้วเราสร้างห้องสมุดนี้ไปเพื่ออะไรครับ
ภาพมากขึ้น เราก็สร้าง library ของยีนเอนไซม์นั้นๆ ที่มีการกลายพันธุ์หลาย ๆ แบบ แล้วก็ไปคัดกรองหาตัวที่ดีที่สุดค่ะ
โอ้ แต่การจัดการกับข้อมูลหรือตัวอย่างเป็นล้านๆแบบนี้มันคงไม่ง่ายเลยนะครับ
ไม่ง่ายแน่นอนค่ะ จุดนี้ล่ะค่ะ ที่ระบบอัตโนมัติเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ทั้งพวกหุ่นยนต์จัดการของเหลว liquid handling robots แล้วก็ระบบคัดกรองปริมาณสูง หรือ high throughput screening มันช่วยให้เราทดสอบตัวอย่างจำนวนมหาศาลได้แบบรวดเร็วมาก ๆ ลองนึกภาพว่าถ้าต้องให้คนมานั่งทดสอบในหลอดทดลองทีละหลอด คงเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับ library ขนาดใหญ่นะคะ
ครับ มองไปข้างหน้าอีกนิด มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ที่น่าจับตามองในการประกอบ ดี เอ็น เอ อีกบ้างครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะที่กำลังมาแรง อย่างเช่น Cell Free ดี เอ็น เอ Assembly
ครับ ประกอบ ดี เอ็น เอ นอกเซลล์
ใช่ค่ะ คือประกอบ ดี เอ็น เอ นอกเซลล์สิ่งมีชีวิตเลย ในหลอดทดลองเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันทำให้กระบวนการเร็วขึ้นมาก แล้วก็ควบคุมปัจจัยต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เหมือนเราประกอบเครื่องยนต์ นอกตัวรถแล้วค่อยเอาไปใส่ทีหลังอะไรทำนองนั้นค่ะ อีกอันที่มาแรงมากๆก็คือ เอ ไอ driven design
ใช้ เอ ไอ ช่วยออกแบบ
ค่ะ ใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยในการออกแบบลำดับ ดี เอ็น เอ ที่คาดว่าจะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ซึ่งอันนี้จะช่วยลดเวลาในการลองผิดลองถูกไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีที่มันล้ำขนาดนี้ มันมักจะมาพร้อมกับคำถามยากๆเสมอเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีวิชีวภาพ โดยเฉพาะเรื่องการประกอบการแก้ไข ดี เอ็น เอ เนี่ย มันก็ต้องมาพร้อมกับความท้าทายเชิงจริยธรรม แล้วก็เรื่องกฎระเบียบที่เราต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบมากๆค่ะ
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆเลยคือเรื่องความปลอดภัยทางชีวภาพหรือ biosecurity นะคะ การป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด แล้วก็ประเด็นเรื่องสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ ที่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ เรื่องการแก้ไขยีนในมนุษย์ อันนี้ยิ่งเป็นประเด็นใหญ่เลยค่ะ ว่าควรทำได้แค่ไหนอย่างไร รวมถึงเรื่องความเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาของลำดับ ดี เอ็น เอ หรือสิ่งมีชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ สิ่งเหล่านี้เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งนักวิทยาศาสตร์แล้วก็สังคมโดยรวมเลยค่ะ ที่ต้องหาทางจัดการ
ครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ ของการเดินทางในโลกแห่งการประกอบ ดี เอ็น เอ ตั้งแต่การสร้างวงจรชีวภาพพื้นฐานในเซลล์ การใช้เซลล์เป็นเหมือนโรงงาน การสร้างคลังข้อมูลพันธุกรรมขนาดใหญ่ ไปจนถึงอนาคตที่อาจจะขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในขณะที่เทคโนโลยีกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมากๆ จนเราอาจจะสามารถออกแบบสิ่งมีชีวิตได้ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลย คำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ สังคมของเรากรอบความคิดของเราในปัจจุบันเนี่ย เราพร้อมแค่ไหนที่จะรับมือกับทั้งศักยภาพอันมหาศาล แล้วก็ความท้าทายที่ซับซ้อนมากๆ ที่มันมาพร้อมกับการปฏิวัติทางชีวภาพครั้งใหญ่นี้แล้วหรือยังคะ